สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจบ้านเกษตร Lo Thi ชีวิตติดฟาร์มทุกๆท่านนะคะ เช้านี้เรามาอัปเดตองุ่นในกระถางที่เราตัดแต่งกิ่งไป หรือที่เขาเรียกกันว่า pruning นะคะ ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆน่าจะได้เนาะ น่าจะถึงละ คราวนี้ว่าเราเจอปัญหาใหญ่ <laughs> ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมดมาพร้อมกับเพลี้ยเนาะ หน้าฝนมดจะเยอะมากๆนะคะ พอเขาแตกยอดแตกช่อดอกออกมาเนาะ อันนี้เราทำแบบเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เราไม่มีฆ่าแมลง แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะ ประมาณว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์เม็ด แล้วก็ขี้ไก่แกลบเนาะ แล้วก็รดพวกน้ำหมักปลา เพราะว่าในกระถางนะคะ ปริมาณอาหารน่าจะเพียงพอนะคะ แต่ว่าสองต้นกลางนั่นก็คือเขาอายุยังน้อยมากนะคะ แต่ว่าเพลี้ยลงเยอะมาก มดเยอะมากก็เลยตัดไปด้วยกันเลยกะเอายอดใหม่นะคะ แต่คราวนี้ว่าปัญหาที่เราเจอนะคะ พอเขาเริ่มแตกยอดอ่อนมา อันนี้คือเพลี้ยมดเข้าทำลายนะคะ ยอดเขาหยิกๆงักๆงอนะคะ คราวนี้เราก็เลยเอา SV Bio ค่ะ คือยาสารชีวภัณฑ์ในการกำจัดมดและเพลี้ยนะคะ ก็เป็นชีวภัณฑ์ที่ไม่มีอันตรายนะคะ แต่ว่าเราผสมเข้มข้นมากกว่าปกตินิดนึง อันนี้เป็นการทดลองของเราเองนะคะองุ่นติดช่อดอกแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำการยืดช่อไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ใส่แต่น้ำหมักปลาทะเลไปนะคะ คราวนี้ว่าการทดลองนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าช่อดอกองุ่นจะยังอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าเราใส่ชีวภัณฑ์กำจัดมดเพลี้ยนะคะ ซันวีไบโอไป ซึ่งเข้มข้นมากอาจจะทำให้ ดอกองุ่นเหี่ยวและฝ่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของเราเองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ ช่อไม่ได้ดอกในรอบนี้ ก็ถือซะว่าเป็นการเลี้ยงกิ่ง อย่างที่เราได้พูดไป ในตอนตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่าเรามี กิ่งไม่เยอะเนาะก็เลยอยากตัดให้เขาแตกแขนงเยอะๆ จะได้กิ่งเยอะๆ เพื่อว่า ในหน้าหนาวประมาณตุลาเราจะได้ทดลอง ทำเอาผลนะคะ อันนี้เป็นองุ่นที่เราไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลใบก็ไม่ดี เพลี้ยเชื้อราลงเยอะมากนะคะ ก่อนตัดแต่ง แต่เดี๋ยวยังไง เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าช่อดอกองุ่นได้ฝ่อไปแล้ว <laughs> หรือว่าเขามีแบบติดผลบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยว ถ้าเกิด ช่อดอกองุ่นฝ่อแล้วก็ร่วงไปหมด เราก็จะมาอัปเดตให้ดูหรือว่าเขามีติดลูกติดผลบ้าง ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วก็ดูว่าเราทำยังไงต่อไปนะคะ ลำดับต่อไปก็คงจะต้องเลี้ยงกิ่งเอาใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในรอบถัดไปนะคะ ไม่ได้ดอกไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรนะคะ ในรอบนี้ถือว่าเป็นการทดลองนะคะ เราก็เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการ ตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะในองุ่นในเข่งในกระถางนะคะ เรามีแต่แบบ เด็ดไปให้เขาแตกทีละพวงสองพวง แล้วก็ดูแลแล้วก็เด็ดกินอะไรเงี้ยไม่เคยทำแบบ pruning หมดเลยอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าช่อดอกยังอยู่ไหมได้ผลไหมนะคะ หรือว่าฝ่อเหี่ยวไปแล้วเนาะ คือมันไม่สวยเลยนะคะ มดลงเพลี้ยลง อย่างเงี้ยค่ะ จิกๆงอๆโฟกัสไหมเนี่ยค่ะ ช่อดอกนะคะเนี่ยที่เห็น นะคะ มีสองช่อพวงนี้แต่พวงแรกมดโอ้โหทำลายนะคะทำลาย เริ่มติดช่อนะคะ เขาติดช่อนะคะ แต่ว่าเพลี้ยและมดลงเยอะมากนะคะ ไม่รู้จะเหลือไหมนะคะ ไม่รู้จะเหลือไหม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู ในครั้งถัดไปนะคะ ว่าเขายังอยู่หรือเขาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ